โอเคก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ เป็นคลิปต่อจากคลิปของบาบิลอนนะ ที่ผมไลฟ์ไปอ่ะเอ่อที่ที่ผมไลฟ์อยู่อ่ะเอ่ออันนี้จะเป็นเรื่อง Jung-E Jung-E คือเรื่องอะไร Jung-E คือเป็นผลงานล่าสุดของผู้กำกับ Train to Busan อย่าง ถ้าจำไม่ผิดเขาจะชื่อว่ายอนซังโฮนะเอ่อ Train to Busan Peninsula Hell ซีรีส์ Hellbound แล้วก็เอ่อ มีเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรเออเออใช่ไซ Psychokinesis ที่เขาทำให้กับ NETFLIX เหมือนกัน เรื่องนี้ก็เป็น หนังที่เขากลับมาทำ ไอ้ Psychokinesis เรียกไซไฟได้ไหมจะมันไม่ถึงกับไซไฟอ่ะแต่เรื่องนี้คือไซไฟจ๋าเลยแล้วแบบมาอยู่ในโลกอนาคตเลย ขอเกริ่นก่อนว่านักแสดงผู้หญิงอ่ะที่ที่อยู่ตรงนี้ที่เป็นเอ่อที่จะเรียกว่านางเอกก็แทบแทบจะได้เลยอ่ะ คือปัจจุบันเขาเพิ่งเสียชีวิตไปนะครับก็ขอ ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วก็เรื่องนี้ก็รู้สึกจะเป็นผลงานสุดท้ายของเขาด้วยอืม เอามาเริ่มรีวิวเลยดีกว่าอันนี้สำหรับผมผม บอกก่อนเลยว่าคือดูตัวอย่างอะดูแต่ teaser ไม่ได้ดูไม่ได้ไม่ได้ดูตัวอย่างเต็มนะแล้วพอมาดูจริงๆอ่ะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามันรู้สึกแบบ ไม่รู้อ่ะแต่มันรู้สึกแบบมันอาจจะเป็นเพราะตัวอย่างมันเน้นแอคชั่นด้วยมั้งเราก็เลยคาดหวังว่าแบบโอ้โหนี่อาจจะเป็นแบบหนังแอคชั่นไซไฟที่ดูแล้วมันแน่ๆเลยแต่พอดูจริงๆอ่ะมันเน้นไปทางแบบดราม่าพวกแบบ ความเป็นมนุษย์อะไรพวกเนี้ยแล้วแบบความทรงจำอะไรอารมณ์ประมาณแบบ นึกนึกภาพไม่ออกเหมือนกันก็อารมณ์ประมาณ ถ้านึกออกอ่ะเอาแบบแอคชั่นไม่เยอะแล้วแบบคุยกันนิดหน่อยก็อารมณ์ประมาณแบบ เกี่ยวกับนักฆ่าไซบอร์กก็ประมาณ Ghost in the Shell แล้วกันอ่ะอ่ะถ้าสมมุติแบบนึกออกในตอนนี้เรื่องอื่นยังนึกไม่ออกส่วนตัวเรื่องนี้ อ่ะไม่รู้อ่ะแต่อาจจะเป็นเพราะผมมองว่าเรื่องนี้มันโฆษณาผิดด้วยมั้ง มันโฆษณาว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเราเป็นหนังแอคชั่น คุณต้องมามันกับเรา มันมันไม่ใช่ไงเรื่องนี้มันเป็นแบบหนังแบบไซไฟ จ๋าเลยไซไฟที่แบบมันเน้นดราม่ามัน แล้วผมมองว่าแบบมันมีหลายช่วงที่แบบมันหลุดหลุดหายหายไม่ค่อยน่าติดตามยังไงก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้ใครคิดเหมือนกันหรือเปล่านะแต่อันนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ แต่ว่าอันนี้ต้องชื่นชมว่าแบบ โลกอนาคต หนังเกาหลีไปไกลอีกแล้วครับ เออไม่เหมือนไม่ไม่ไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวบินเออ ไม่เหมือนหนังเออไม่ไม่พูดแล้วกันเออ หลุดหลุดอีกแล้ว เออสำหรับ เรื่องนี้จริงๆผมรู้สึกว่าตัวละคร จะเรียกว่าเหมือนตัวละครเซตส่วน เซตนักแสดงส่วนใหญ่ที่เราเห็นในเนี้ย บางคนมาจากเรื่อง Hellbound นะ ผมรู้สึกคุ้นหน้ายังไงก็ไม่รู้ อ่ะคนนี้คนหนึ่งอ่ะจำผมจำไม่ได้คนนี้เล่นเป็นอะไรใน Hellbound แต่ว่าซีรีส์ Hellbound ที่เป็นเอ่อถ้าชื่อไทยจำไม่ผิดก็คือทันนรกมั้งเออ ทันนรก เอ่อผมรู้สึกว่า เรื่องเนี้ย มัน อาจจะเป็นเพราะส่วนใหญ่อ่ะมันเล่นอยู่มันมันเล่าเรื่องอยู่ภายในแบบสถานที่เดียว ทำให้รู้สึกแบบมันเหมือนมันกักยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เออเหมือนมันก็เลยไปไม่สุดเท่าไหร่ในความคิดเห็นผมนะแอคชั่นก็แอคชั่นแบบ เออเหมือนแอคชั่นไปงั้นๆน่ะเออจะพูดแบบนี้แล้วกัน แล้วก็เล่าเรื่องแบบส่วนตัวผมว่าเล่าเรื่องเฉื่อยเลยอ่ะเออ เฉื่อยแต่แบบมันรู้สึกว่าน้ำเยอะไปหน่อยท่ามกลางแบบหนังที่ไม่ได้ยาวมากนะหนังประมาณชั่วโมงเอ่อชั่วโมงสี่สิบไม่เกินชั่วโมงสี่สิบแล้วกันถ้าจำไม่ผิด ประมาณเกือบชั่วโมงสี่สิบอ่ะ มันรู้สึกว่าน้ำมันเยอะ ไม่รู้ทำไม แต่ว่าสิ่งที่ขอชื่นชมคือ พวกแบบการออกแบบเอ่อโลกโลกแล้วกันโลกที่โลกไซไฟในเรื่องอ่ะโอ้โหอันนี้ต้องต้องยอมรับจริงๆว่าแบบมัน มันไปไกลแล้วอ่ะเออแล้วแบบ ยอมรับว่าแบบฉากต่อสู้มันอาจจะไม่มันมากนะแต่ว่าก็ถือว่าดูเพลินๆได้อยู่ อ่า แล้วก็พอดูแล้วพอเราดูจนจบอ่ะจริงๆอ่ะถ้าสมมุติเราไม่แบบยึดติดว่าแบบเฮ้ยนี่เป็นหนังเกาหลีอะไรประมาณนั้นน่ะหนังเกาหลีที่แบบหนังฝรั่งทำมาก่อนแล้วผมมองว่าเรื่องนี้ก็สนุกได้ในแบบตัวตนของมันเอง เออเข้าใจไหมตัวตนของมันเองอ่ะ อืม แต่ว่าโดยรวมสำหรับผม มันอยู่ในเกรดที่แบบกลางๆอ่ะ มันก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีแต่แบบเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงๆมันน่าจะดีกว่านี้ได้อีกอ่ะเออ แต่ส่วนตัว ไม่รู้อ่ะ ผมรู้สึกว่า เรื่องเนี้ยมันมีโอกาสหรือหรือว่าผมหรือว่ามันคาดหวังจากตัวอย่างเกินไปด้วยมั้งมันก็เป็นไปได้แหละเออ ก็ Jung-E เป็นหนังเกาหลีจากผู้กำกับยอนซังโฮที่อยู่เบื้องหลัง หนังอย่าง Train to Busan ที่ฉายแล้วตอนนี้ทาง NETFLIX นะครับไม่ได้ฉายโรงเด้อ อันนี้เป็น NETFLIX Original นะครับ อืม ฝากกดติดตามช่องหมาเกะหนังและเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ